นายธงทองจันทรางศุปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานอนุกรรมการด้านการเยียวยาทางแพ่งและการฟื้นฟูด้วยวิธีการอื่นแถลงภายหลังการประชุมอนุกรรมการด้านการเยียวยาทางแพ่งและการฟื้นฟูด้วยวิธีการอื่นว่าจนถึงขณะนี้มีประชาชนมายื่นแบบคำร้องขอความช่วยเหลือเยียวยาแล้วจำนวน เก้าร้อยสิบ รายซึ่งเป็นกรณีผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยสิบสาม รายจากฐานข้อมูลเดิมนะคะ หนึ่งร้อยสอง รายซึ่งผู้ที่ได้รับบาดเจ็บทุพพลภาพหากยื่นเอกสารครบถ้วนแล้วก็มีการตรวจสอบความถูกต้องเรียบร้อยก็จะสามารถดำเนินการทยอยจ่ายเงินได้ทันทีแต่สำหรับกรณีผู้เสียชีวิตจะต้องรอไปจนถึงวันที่ สิบสอง เมษายนเนื่องจากว่าต้องรอข้อมูลให้แน่ชัดซะก่อน ทั้งนี้สาเหตุที่ต้องมีการจ่ายเงินเยียวยาผู้เสียหายล่าช้านะคะเนื่องจากว่าผู้มีส่วนได้ส่วนเสียมีหลายรายด้วยกันเช่นผู้เสียชีวิตอาจจะมีหลายครอบครัวบางจำนวนมาแจ้งสิทธิ์แล้วมาขอยื่นรับยื่นรับเงินบางจำนวนอาจจะตกหล่นยังไม่ทราบซึ่งก็ถ้ามีการดำเนินจ่ายเงินไปก่อนสำหรับผู้ที่มาขอรับเงินในชั้นแรกแต่ถ้าหลังจากนั้นปรากฏว่ามีผู้มีสิทธิ์มาขอรับเงินต่ออีกทีหนึ่งอาจจะเกิดวิวาทหรือปัญหาได้ดังนั้นหากว่ามีปัญหาก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วนหมายเลข หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ทั้งนี้สำหรับการจ่ายเงินเยียวยาด้านจิตใจ สาม ล้านบาทนั้นนะคะจะมีการจ่ายเงินเยียวยาเป็นเงินสดส่วนเงินสำหรับผู้เสียชีวิต สี่ล้านห้าแสนบาทจะดำเนินการจ่ายแบบยั่งยืนโดยดูแลผลประโยชน์คุ้มครองผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียกับผู้เสียชีวิตโดยจะให้จ่ายในรูปแบบเงินฝากเงินบัญชีเป็นแบบเงินบัญชีเงินฝากประจำนะคะธนบัตรหรือว่าสลากออมสินซึ่งที่ประชุมมีข้อตกลงกันเบื้องต้นว่าเงินจำนวน สี่ล้านห้าแสนบาทหากว่ามีหากว่าผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาบรรลุนิติภาวะแล้วก็จะมีการจ่ายเป็นสลากออกออมสินนะคะเป็นเวลา สาม ปีส่วนผู้ที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะจะดำเนินการฝากเป็นบัญชีประจำกับธนาคารออมสินต่อปีไปจนบรรลุนิติภาวะซึ่งในระหว่างนั้นก็จะมีการจ่ายเงินเป็นค่าครองชีพการศึกษาเดือนละ ห้าพัน บาทตลอดระยะเวลาที่กำหนดนะคะซึ่งอย่างไรก็ตามขณะนี้ได้เร่งให้กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพไปหาข้อมูลถึงมาตรการการเยียวยาสำหรับผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตซึ่งก็จะมีการนัดประชุมอีกครั้งในวันที่ สิบเก้า มีนาคมเพื่อติดตามความคืบหน้าค่ะ